สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาศึกษาบทที่ 7 ธรณีพิบัติภัยกันนะคะ ในบทนี้นะคะเราจะศึกษาถึงภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว และสึนามิ การเกิดภูเขานะคะ เริ่มจากการเคลื่อนที่ชนกันของเปลือกโลก การยกตัวขึ้นของพื้นทวีป การดันกันของหินหนืดใต้ผิวโลก และการที่เปลือกโลกถูกบีบอัดจนโค้งงอและเกิดขึ้นเป็นภูเขา แต่ในภูเขาไฟนะคะ เรามาดูการเกิดภูเขาไฟกัน ภูเขาไฟระเบิดเกิดจากการปะทุของแมกมา แก๊ส และเถ้าจากใต้เปลือกโลก ก่อนที่จะมีการระเบิดจะมีสัญญาณบอกเหตุ เช่น เกิดแผ่นดินไหวรอบๆสั่นสะเทือน มีเสียงคล้ายฟ้าร้อง เป็นเสียงที่เกิดจากการเคลื่อนไหวของแมกมา เมื่อแมกมาขึ้นมาสู่ผิวโลก เราจะเรียกว่าลาวา ส่วนประกอบที่สำคัญที่มีผลต่อความหนืดคือซิลิก้า สิ่งที่ออกมาจากปล่องภูเขาไฟมีอยู่ 3 อย่าง คือ ลาวา แก๊สภูเขาไฟ และชิ้นส่วนภูเขาไฟ ซึ่งชิ้นส่วนภูเขาไฟจะได้แก่หินทับ บอม บล็อก ตามรูปนะคะ หินที่มีขนาดเล็กที่สุดก็คือหินทับ ประเภทของภูเขาไฟ 1. ภูเขาไฟแบบโล่ แมกมาบะซอลต์ ลาวาเหลว ไหลตัวเร็วเย็นตัวช้า เช่น ภูเขาไฟโมนาในฮาวาย เป็นภูเขาไฟที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก 2. แบบกรวยภูเขาไฟสลับชั้น เกิดจากการสลับหมุนเวียนของชั้นลาวาและชั้นเศษหิน และจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการปะทุอย่างกระทันหัน ภูเขาไฟแบบนี้ เช่น ภูเขาไฟฟูจิในประเทศญี่ปุ่น ภูเขาไฟมายอนในประเทศฟิลิปปินส์ 3. กรวยกรวดภูเขาไฟ ภูเขาไฟแบบนี้จะมีลักษณะที่สูงชันมาก เนื่องจากลาวามีความหนืดมาก ทำให้ไหลได้โดยลาวาที่ไหลออกมานั้นจะมีลักษณะเป็นทรงกลม พุ่งออกมาจากปล่องภูเขาไฟเพียงปล่องเดียว ดังนั้นเมื่อเกิดการระเบิดของภูเขาไฟ ก็มักจะไม่ก่อให้เกิดความเสียหายทั่วไปมากนัก ภูเขาไฟในประเทศไทย จากการสำรวจทางธรณีวิทยาพบว่าเคยมีการระเบิดของภูเขาไฟมาก่อน โดยพบหินภูเขาไฟหลากหลายชนิดที่แผ่กระจายทั่วประเทศ ล่าสุดก็คือ หินบะซอลต์ที่มีอายุตั้งแต่ 1.8 ล้านปีถึง 10,000 ปีที่ผ่านมา ตัวอย่างที่พบเช่น จังหวัดลพบุรี กาญจนบุรี ตราด สระบุรี ลำปาง สุรินทร์ และศรีสะเกษ ภูเขาไฟเช่น ภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟู จังหวัดลำปาง ภูเขาไฟภูพระอังคาร และภูเขาไฟพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ จากภาพนี้เป็นภูเขาไฟดอยผาคอกหินฟู จังหวัดลำปาง ภูเขาไฟภูพระอังคาร จังหวัดบุรีรัมย์ ภูเขาไฟพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ หินบะซอลต์ในพื้นที่จังหวัดตราด จันทบุรี ซึ่งเป็นหินแร่ในกลุ่มอัญมณีที่สำคัญ เช่น พลอย โทษของภูเขาไฟ เนื่องจากมีแรงสั่นสะเทือนทั้งการเกิดแผ่นดินไหว และแผ่นดินไหวจริงและแผ่นดินไหวติดตาม ถ้าประชาชนไปตั้งถิ่นก็อาจจะเกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินได้ 2. การเคลื่อนที่ของลาวาอาจไหลออกมาจากปล่องภูเขาไฟ ถ้ามนุษย์และสัตว์อาจหนีไม่ทันอาจเกิดความสูญเสียอย่างใหญ่หลวง 3. เกิดฝุ่นภูเขาไฟเถ้ามูลบอมภูเขาไฟ ระเบิดขึ้นสู่บรรยากาศทำให้เกิดมลภาวะทางอากาศได้ 4. เกิดคลื่นสึนามิ ขณะเกิดภูเขาไฟระเบิดโดยเฉพาะภูเขาไฟใต้ท้องมหาสมุทร คลื่นจะมีการถาโถมเข้า กวาดทุกสิ่งทุกอย่างลงสู่ทะเล 5. หลังภูเขาไฟระเบิดมีฝุ่นเถ้าภูเขาไฟตกอยู่เป็นจำนวนมาก เมื่อฝนตกหนักอาจเกิดน้ำท่วมโคลนถล่มมาจากฝุ่นและเถ้าภูเขาไฟเหล่านั้นได้ เรามาดูประโยชน์ของภูเขาไฟนะคะ การระเบิดของภูเขาไฟช่วยปรับระดับของเปลือกโลกให้อยู่ในภาวะสมดุล 2. การเคลื่อนที่ของลาวาจากการระเบิดของภูเขาไฟทำให้หินอัคนีและหินชั้นใต้ที่ลาวาไหลผ่านมีการแปรสภาพ และกลายเป็นหินแปรที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้น 3. เกิดเป็นแหล่งภูเขาไฟระเบิดทำให้เกิดแหล่งแร่ที่สำคัญ เช่น เพชร เหล็ก และธาตุอื่นๆอีกมากมาย 4. แหล่งภูเขาไฟจะเป็นแหล่งดินดีเหมาะแก่การเพาะปลูก เช่น ดินที่อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี 5. แหล่งภูเขาไฟเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญ เช่น อุทยานแห่งชาติฮาวายในอเมริกา หรือแหล่งภูกระโดงภูวังคารในจังหวัดบุรีรัมย์ของประเทศไทยเรา 6. ฝุ่นเถ้าภูเขาไฟที่ล่องลอยอยู่ในชั้นสตราโตสเฟียร์ทำให้บรรยากาศของโลกเย็นลง มีการปรับระดับอุณหภูมิของชั้นบรรยากาศ ต่อมาแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวเป็นปรากฏการณ์ที่เป็นผลมาจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ทำให้หินมีการเปลี่ยนลักษณะ เลื่อนตัวแตกหักและถ่ายโอนพลังงาน อย่างรวดเร็ว ให้กับชั้นหินในรูปของคลื่นไหวสะเทือน ซึ่งจะแผ่กระจายไปทุกทิศทุกทาง ตำแหน่งที่เป็นจุดกำเนิดการไหวสะเทือนของแผ่นดินไหวสะเทือนนั้น เราจะเรียกว่าศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ซึ่งเกิดได้หลายๆจุดในพื้นที่ตามแนวรอยเลื่อนศูนย์เกิดแผ่นดินไหว จะอยู่ใต้ผิวโลกที่ระดับความลึกต่างๆกัน ส่วนตำแหน่งบนผิวโลกที่อยู่เหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว เราจะเรียกว่า จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ระดับการเกิดแผ่นดินไหว เราจะแบ่งออกเป็น 3 ระดับ ระดับที่ 1 แผ่นดินไหวในระดับตื้น แนวแผ่นธรณีภาคที่มีการเคลื่อนที่เฉือนกัน ความลึกจะอยู่ที่น้อยกว่า 70 กิโลเมตร แผ่นดินไหวในระดับปานกลาง แนวแผ่นธรณีภาคที่มีการเคลื่อนที่แยกออกจากกัน ความลึกจะอยู่ที่ 70-300 กิโลเมตร แผ่นดินไหวในระดับลึก แนวแผ่นธรณีภาคที่มีการเคลื่อนที่มุดตัวไปอีกแผ่นหนึ่ง จะมีความลึกอยู่ที่มากกว่า 300 กิโลเมตร แผ่นดินไหว นอกจากเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี ซึ่งเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลงตามธรรมชาติแล้ว ยังเกิดจากสาเหตุอื่นๆ เช่น เกิดจากการระเบิดของภูเขาไฟ ในขณะที่แมกมาใต้ผิวโลกเคลื่อนที่ตามเส้นทางสู่ปล่องภูเขาไฟ ซึ่งสามารถทำให้เกิดแผ่นดินไหวก่อนที่จะระเบิดเป็นลาวาได้ หรือเกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น การทดลองระเบิดปรมาณูใต้ดิน การระเบิดพื้นที่เพื่อสำรวจลักษณะของหินสำหรับวางแผนการก่อสร้างอาคาร และเขื่อนกักเก็บน้ำขนาดใหญ่ เป็นต้น คลื่นไหวสะเทือนแบ่งออกเป็น คลื่นในตัวกลาง คลื่นในตัวกลางแบ่งออกเป็น คลื่นปฐมภูมิ และคลื่นทุติยภูมิ คลื่นไหวสะเทือนสามารถแบ่งออกได้อีกเป็น คลื่นพื้นผิว คลื่นพื้นผิวแบ่งออกเป็น คลื่นเลิฟ และคลื่นเรลี คลื่นปฐมภูมิจากที่เราเรียนบทที่แล้วนะคะ เราจะพบว่าทิศทางการเคลื่อนที่เนี่ยไปในแนวเดียวกัน แต่คลื่นทุติยภูมิเนี่ยจะเคลื่อนที่ตั้งฉากกัน คลื่นในตัวกลาง แบ่งออกเป็นคลื่นปฐมภูมิและคลื่นทุติยภูมิ คลื่นปฐมภูมิคือคลื่นตามยาว มีการเคลื่อนที่แบบอัดขยายไปในแนวเดียวกันกับที่คลื่นส่งผ่านไป เคลื่อนที่ผ่านตัวกลางที่เป็นทั้งของแข็ง ของเหลว และแก๊ส มีความเร็วประมาณ 6-7 กิโลเมตรต่อวินาที เดินทางผ่านศูนย์กลางของโลกด้วยมุม 103-143 องศา คลื่นทุติยภูมิ เป็นคลื่นตามขวาง อนุภาคของตัวกลางจะเคลื่อนไหวตั้งฉากกับทิศทางการเคลื่อนที่ของคลื่น คลื่นชนิดนี้จะผ่านได้เฉพาะตัวกลางที่เป็นของแข็งเท่านั้น ความเร็วประมาณ 3-4 กิโลเมตรต่อวินาที ปรากฏแต่บนซีกโลกเดียวกันกับจุดเกิดแผ่นดินไหว อยู่ที่ 0-103 องศา คลื่นพื้นผิวแบ่งออกเป็นคลื่นเลิฟและคลื่นเรลี สำหรับคลื่นเลิฟนะคะ อนุภาคของตัวกลางจะสั่นในแนวราบ ทิศทางตั้งฉากกับการเคลื่อนที่ของคลื่น ทำให้ถนนบิดเหมือนงูเลื้อย ส่วนคลื่นเรลี อนุภาคตัวกลางสั่นในแนวดิ่งเป็นวงรี ทิศทางเดียวกันกับการเคลื่อนที่ของคลื่น ทำให้ถนนเป็นลูกคลื่นดังรูป รูปแรกนะคะจะเป็นทิศทางการสั่น เป็นลักษณะของคลื่นเลิฟ และรูปที่2นะคะจะเป็นคลื่นเรลี อันนี้เป็นลักษณะการเกิดแผ่นดินไหว ถ้าเราเรียงลำดับคือความเร็วของคลื่นจากมากไปน้อยจะได้เป็น คลื่นปฐมภูมิ คลื่นทุติยภูมิ คลื่นเลิฟ และคลื่นเรลี เครื่องวัดความไหวสะเทือนนะคะ คือเครื่องมือตรวจวัดแผ่นดินไหว ใช้ตรวจวัดคลื่นไหวสะเทือน แนวแผ่นดินไหว แบ่งออกเป็น 1 แนวล้อมรอบมหาสมุทรแปซิฟิก เกิดขึ้น80%ของโลก ซึ่งเรียกว่าวงแหวนไฟ ได้แก่ ประเทศญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์ ด้านตะวันตกของประเทศเม็กซิโก และด้านตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา จะพบศูนย์เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้น ปานกลาง และลึก 2. แนวรอยต่อภูเขาแอลป์หิมาลัย เกิดขึ้น15%ของโลก ได้แก่ ประเทศพม่า อัฟกานิสถาน อิหร่าน ตุรกี และแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียนในยุโรป พบศูนย์เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้นและปานกลาง ดังรูป 3. แนวรอยต่อขั้วโลกเหนือผ่านเกาะไอซ์แลนด์ เกิดขึ้นน้อยที่สุดนะคะ ก็คือเพียง5%ของโลก ได้แก่ บริเวณเทือกเขากลางมหาสมุทรแอตแลนติก แนวสันเขาใต้มหาสมุทรอินเดียและอาร์กติก พบศูนย์เกิดแผ่นดินไหวระดับตื้นและเกิดเป็นเพียงแนวแคบๆเท่านั้น ขนาดของแผ่นดินไหว การกำหนดปริมาณพลังงานที่ปลดปล่อยออกมาจากศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ถูกค้นพบโดยชาวอเมริกันชื่อว่าชาล เอฟ. ริกเตอร์ เป็นคนแรกที่คิดค้น โดยแผ่นดินไหวที่มีขนาดน้อยกว่า 2 ริกเตอร์ จัดเป็นแผ่นดินไหวที่มีขนาดเล็กมาก และขนาด 6 ริกเตอร์ขึ้นไป จัดเป็นแผ่นดินไหวขนาดรุนแรง จริงๆ มาตราริกเตอร์จะเรียกหน่วยการวัดว่าแมกนิจูด เช่น แผ่นดินไหวขนาด 3.7 แมกนิจูด เป็นต้น ปัจจุบันการบอกขนาดของแผ่นดินไหวเราจะนิยมใช้เป็นขนาดโมเมนต์แผ่นดินไหว หรือโมเมนต์แมกนิจูดใช้ตัวย่อก็คือ MW เราจะศึกษาขนาดของแผ่นดินไหวได้ตามตารางนะคะ โดยขนาดของแผ่นดินไหว จะบอกเป็นประเภทและความสัมพันธ์ขนาดกับความสั่นสะเทือนใกล้จุดศูนย์กลางนะคะ นักเรียนสามารถศึกษาได้ตามตารางเลย อันนี้เขาทำเป็นรูปนะคะ เป็นกราฟความสัมพันธ์ ต่อมาความรุนแรงของแผ่นดินไหว แผ่นดินไหวแต่ละครั้งจะมีความรุนแรงที่ไม่เท่ากัน บางครั้งไม่สามารถรู้สึกได้ แต่บางครั้งก็ทำให้เกิดความเสียหายอย่างรุนแรง ระบบวัดความรุนแรงของแผ่นดินไหวที่เข้าใจง่ายที่สุดคือ มาตราเมอร์คัลลี ซึ่งกำหนดจากความรู้สึกหรือการตอบสนองของผู้คน โดยแบ่งได้เป็นตารางดังนี้ ความรุนแรงของแผ่นดินไหวจะมีอยู่ที่ 12 ระดับ เริ่มจาก 1 คนธรรมดาไม่สามารถ รู้สึกได้แต่เครื่องวัดสามารถตรวจจับได้ จนถึงระดับที่ 12 ทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นดิน มีการเสียหายโดยสิ้นเชิง พื้นดินเคลื่อนตัวเป็นลูกคลื่น สำหรับประเทศไทยกับการเกิดแผ่นดินไหว สำหรับประเทศไทยนั้น ในปัจจุบันมีโอกาสเกิดแผ่นดินไหวเป็นระยะระยะ และมีความถี่มากขึ้นเรื่อยๆ จากข่าวและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แต่ศูนย์การเกิดแผ่นดินไหวไม่ได้เกิดในประเทศไทยโดยตรง เฉพาะภาคเหนือ ภาคตะวันตกและภาคใต้ ฝั่งอันดามัน บางส่วนของประเทศ ซึ่งได้รับผลกระทบมาจากทางตอนใต้ของประเทศจีน พม่า และลาว ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วว่า เราเองอยู่ปลายของแผ่นธรณีภาคยูเรเซีย ซึ่งอยู่ใกล้รอยต่อของแผ่นยูเรเซีย กับแผ่นอินเดียออสเตรเลีย นอกจากนี้ ประเทศไทยยังมีรอยเลื่อนที่มีพลัง เป็นแนวรอยเลื่อนบนแผ่นเปลือกโลก ซึ่งมีการเคลื่อนที่ออกจากกัน หรือผ่านกันในแนวข้าง สำหรับประเทศไทย แนวรอยเลื่อนนี้จะพบมากอยู่ที่ทางภาคเหนือและภาคตะวันตก รอยเลื่อนที่น่ารู้ รอยเลื่อนที่มีเขื่อนศรีนครินทร์สร้างทับอยู่ หากมีการเกิดแผ่นดินไหวมากกว่า 7 แมกนิจูด จะทำให้เขื่อนแตกได้ คือ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ รอยเลื่อนที่เป็นแถบพาดผ่านยาวไปยังประเทศพม่า คือ รอยเลื่อนด่านเจดีย์3องค์ รอยเลื่อนที่อยู่ทางภาคใต้คือ รอยเลื่อนระนองและรอยเลื่อนมะลุย ทางภาคอีสานจะเป็นเพียงรอยเลื่อนเดียวคือ รอยเลื่อนท่าแขก จังหวัดนครพนมนะคะ สุดท้าย การเกิดสึนามิ คลื่นสึนามิเป็นคลื่นที่เกิดจากแผ่นดินไหว แต่คลื่นสึนามิเป็นคลื่นยักษ์ที่มีขนาดใหญ่กว่าคลื่นของผิวน้ำหลายสิบเท่า พลังงานจลน์จากแผ่นดินไหวใต้มหาสมุทรถูกถ่ายทอดจากใต้เปลือกโลก ถูกถ่ายทอดขึ้นสู่ผิวน้ำ และมีการขยายตัวทุกทิศทุกทาง สึ ภาษาญี่ปุ่นแปลว่าท่าเรือ นามิ แปลว่าคลื่น เพราะว่าชาวประมงญี่ปุ่นออกไปหาปลาพอกลับมา เห็นคลื่นขนาดใหญ่พัดทำลายชายฝั่งพังพินาศ เขาเลยตั้งชื่อเป็นสึนามิ สึนามิกับประเทศไทยนะคะ เหตุการณ์ที่ดังมากนะคะ ก็คือวันที่ 26 ธันวาคม 2547 เป็นแนวแผ่นดินไหวที่เกิดบริเวณร่องลึกซุนดา เกิดจากการยุบตัวของแผ่นเปลือกโลกบริเวณรอยต่อของประเทศแผ่นธรณีอินเดียกับแผ่นธรณีพม่า ทำให้เกิดแรงสั่นสะเทือนถึง 9.1 ริกเตอร์ เป็นเหตุการณ์ที่ทำให้มีคนตายมากกว่า 226,000 คน ตามชายฝั่งของมหาสมุทรอินเดีย ซึ่งในจำนวนนี้เป็นคนไทยไม่น้อยกว่า 5,300 คนเลยทีเดียว ระบบแจ้งเตือนสึนามิ องค์การบริหารบรรยากาศและมหาสมุทรหรือ NOAA ประเทศสหรัฐอเมริกา ได้มีการพัฒนาระบบตรวจวัดสึนามิขึ้น ซึ่งประกอบด้วยระบบการตรวจเก็บบันทึกข้อมูลใต้ทะเล และทุ่นลอยส่งผิวสัญญาณผิวทะเล เรียกว่า DART DART ในปัจจุบันมีการพัฒนาระบบออกเป็น DART 2 ขึ้น โดยมีการติดตั้งระบบตรวจวัดและส่งสัญญาณข้อมูลต่างๆ ทั้งความดันของน้ำทะเล การสั่นสะเทือนของเปลือกโลก และการเปลี่ยนแปลงของคลื่นไปยังทุ่นลอยบนผิวน้ำ จาก3สถานการณ์นี้ให้นักเรียนตอบเองนะคะ ตอบตามความเข้าใจของนักเรียนไม่มีถูกไม่มีผิด แต่ให้อยู่ในกรอบนะคะ สถานการณ์ที่ 1 ถ้าเดินทางท่องเที่ยวไปประเทศที่มีภูเขาไฟ และบังเอิญต้องเข้าไปในพื้นที่เสี่ยงกับภูเขาไฟระเบิด จะมีวิธีการเตรียมตัวอย่างไร สถานการณ์ที่ 2 ถ้าเกิดแผ่นดินไหวขณะที่กำลังอยู่ในอาคารสูง และรู้สึกถึงความสั่นสะเทือน โคมไฟบนเพดานเริ่มแกว่งไปมาจะมีการปฏิบัติตนอย่างไร สถานการณ์ที่ 3 ถ้าเป็นผู้นำชุมชนแห่งหนึ่ง ที่อยู่บริเวณชายฝั่งทะเลที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยสึนามิ จะมีการวางแผนรับมือเตือนภัย และให้ความรู้เกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติตนให้แก่ประชาชนในชุมชนอย่างไร ให้นักเรียนตอบคร่าวๆทั้ง 3 เหตุการณ์นะคะ ต่อมาเราจะพูดต่อแบบฝึกหัดบทที่ 7 กันเลยนะคะ ข้อที่ 1 ภูเขาไฟระเบิดเป็นสาเหตุทำให้เกิดแผ่นดินไหวได้เพราะ แรงดันของแมกมาที่ขึ้นสู่ปากปล่อง การถล่มของปากปล่อง อาจทำให้เกิดแผ่นดินสั่นสะเทือนและเกิดเป็นแผ่นดินไหวได้ ข้อ 2 คลื่นไหวสะเทือนในธรรมชาติเกิดขึ้นได้จากสาเหตุใดบ้าง เกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีและรอยเลื่อนที่มีพลัง หรือเกิดจากภูเขาไฟระเบิด ข้อ 3 แผ่นดินไหวเกิดจากการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีแบบใดบ้าง เกิดจากแผ่นธรณีเคลื่อนที่ผ่านกัน แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน และแผ่นธรณีเคลื่อนที่ออกจากกัน ข้อ 4 การประเมินความรุนแรงของแผ่นดินไหวตามมาตราเมอร์คัลลีต้องอาศัยข้อมูลใดบ้าง ตอบ ข้อมูลจากความรู้สึกของผู้คน ความเสียหายของสิ่งของ สิ่งก่อสร้างต่างๆ ข้อมูลจากเครื่องวัดคลื่นไหวสะเทือน ข้อมูลเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากแผ่นดินไหว เช่น การสั่นไหว การเคลื่อนที่ของวัตถุ ข้อ 5 ส่วนมากสึนามิจะมีจุดกำเนิดในบริเวณที่มีความสัมพันธ์กับแนวรอยต่อของแผ่นธรณีแบบใด ตอบ แผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน ข้อ 6 เพราะเหตุใดการเกิดแผ่นดินไหวในทะเลบางครั้งจึงไม่ก่อให้เกิดสึนามิ ตอบ เพราะการเกิดแผ่นดินไหวในบางครั้งไม่ได้เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของแผ่นธรณีในแนวดิ่ง และในบางครั้งมีศูนย์เกิดแผ่นดินไหวในระดับที่ลึกเกินไป จึงไม่ทำให้เกิดสึนามิ ตอนที่ 2 ให้นักเรียนขีดเส้นใต้ อะไรที่เป็นกระบวนการการเปลี่ยนแปลงภายในโลก การเกิดขึ้นใต้น้ำ รอยเลื่อนแม่จันเชียงราย เทือกเขาหิมาลัย และภูเขาไฟฟูจิยาม่า ตอนที่ 3 ให้เติมคำลงไปนะคะ ข้อ 1 การหาจุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว จะต้องใช้ข้อมูลจากศูนย์ตรวจจับอย่างน้อยกี่แห่ง ตอบ 3 แห่ง ข้อ 2 ผู้คิดค้นหน่วยในการวัดของแผ่นดินไหวคือ ชาล เอฟ. ริกเตอร์ โดยหน่วยที่ใช้คือ แมกนิจูด แต่ถ้าเป็นการวัดความรุนแรงเราจะเรียกว่าเป็น เมอร์คัลลี มาตราเมอร์คัลลีแบ่งขนาดและความรุนแรงออกเป็นกี่ระดับ ตอบ 12 ระดับ ข้อ 4 ประเทศไทยมีรอยเลื่อนที่มีพลังอย่างมากมาย รอยเลื่อนใดที่ทำให้เกิดเขื่อนศรีนครินทร์แตก ตอบ รอยเลื่อนศรีสวัสดิ์ ชิ้นส่วนของภูเขาไฟทับบอมบ็อก สิ่งใดมีขนาดเล็กที่สุด ตอบ หินทับ ลาวาเหลวไหลเร็วเย็นตัวช้า เป็นคุณสมบัติของการเกิดภูเขาไฟประเภทใด ตอบ ภูเขาไฟรูปโล่ 7. เครื่องมือในการตรวจวัดขนาดของแผ่นดินไหวคือ ไซสโมโลจีและไซสโมกราฟ ให้นักเรียนตอบเครื่องหมายถูกผิดนะคะ ข้อ 1 ภูเขาไฟบนหมู่เกาะฮาวาย เกิดบริเวณแนวมุดตัวของแผ่นธรณี ผิดค่ะ ข้อ 2 ไอน้ำเป็นส่วนประกอบหนึ่งที่ได้จากการปะทุของภูเขาไฟ ถูกต้อง ข้อ 3 แผ่นดินไหวปลดปล่อยพลังงานออกมาในรูปของคลื่นไหวสะเทือนที่จุดเหนือศูนย์เกิดแผ่นดินไหว ผิดค่ะ ข้อ 4 มาตราริกเตอร์เป็นมาตราที่วัดพลังงานของแผ่นดินไหวที่ปล่อยออกมา ถูกค่ะ ข้อ 5 เมื่อเกิดแผ่นดินไหว หากนักเรียนอยู่ในที่โล่งให้หลบเข้าไปในอาคาร ผิดนะคะ ข้อ 6 สึนามิเป็นคลื่นที่มีความยาวคลื่นมากเมื่อคลื่นอยู่ในทะเลลึก ถูกต้องค่ะ 7. สึนามิสามารถหาคาบอุบัติซ้ำได้จากการศึกษาจำนวนชั้นและอายุของตะกอนสึนามิในอดีต ถูกต้องค่ะ 8. ไม่ควรสร้างบ้านเรือนใกล้กับบริเวณที่เคยมีการปะทุของภูเขาไฟ ผิดนะคะ ข้อ 9 เมื่อรู้สึกว่ามีแผ่นดินไหว หรือพบว่าระดับน้ำทะเลลดลงผิดปกติ ให้รีบหนีขึ้นที่สูง หรือออกจากชายฝั่งให้มากที่สุด ถูกต้องค่ะ ข้อ 10 หากชาวประมงอยู่บนเรือหาปลาใกล้ฝั่ง และได้รับสัญญาณเตือนว่าเกิดสึนามิขึ้น ชาวประมงควรนำเรือออกให้ห่างจากไกลชายฝั่งมากที่สุด ถูกต้องค่ะ แบบฝึกหัด 10 ข้อนะคะ ข้อ 1 นักวิทยาศาสตร์ใช้เครื่องมือใดในการวัดคลื่นไหวสะเทือน ตอบ ไซสโมมิเตอร์ ข้อ 2 2. ข้อใดเป็นมาตราวัดขนาดแผ่นดินไหว ตอบ มาตราริกเตอร์ ข้อ 3 เหตุการณ์ใดข้อใดไม่ได้เป็นสาเหตุของการเกิดแผ่นดินไหว ตอบข้อ 2 การผุพังทางเคมีของแผ่นเปลือกโลก 4. ข้อใดกล่าวเกี่ยวกับสึนามิไม่ถูกต้อง ตอบข้อ 3 เกิดขึ้นทุกครั้งเมื่อเกิดแผ่นดินไหวขนาด 6.5 ตามมาตราริกเตอร์ขึ้นไป 5. เหตุการณ์สึนามิเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม พ.ศ. 2547 เกิดจากแผ่นดินไหวที่มีศูนย์เกิดที่ประเทศใด ตอบ ข้อ 5 อินโดนีเซีย 6. แผ่นดินไหวที่รู้สึกได้ในประเทศไทย ส่วนใหญ่มีศูนย์เกิดแผ่นดินไหวอยู่ในประเทศใด ตอบข้อ 2 เมียนมา 7. หากเกิดแผ่นดินไหวในขณะที่นักเรียนกำลังเรียนหนังสืออยู่ นักเรียนจะทำอย่างไร ตอบข้อ 1 มุดตัวอยู่ใต้โต๊ะที่มีความแข็งแรงนะคะ 8. เมื่อเกิดเหตุการณ์ภูเขาไฟระเบิดมีหลายสิ่งที่ปะทุออกมายกเว้นข้อใด ตอบข้อ 5 หยดน้ำ 9. บริเวณใดที่มีโอกาสเกิดภูเขาไฟระเบิดมากที่สุด ตอบข้อ 4 บริเวณวงแหวนแห่งไฟ และข้อ 10 วงแหวนแห่งไฟคือพื้นที่บริเวณใด ตอบข้อ 1 บริเวณรอบมหาสมุทรแปซิฟิก จบไปแล้วนะคะสำหรับบทที่ 7 นะคะ พบกันคลิปหน้าจ้า